อุปกรณ์ต่างๆในการทำกระทง หนึ่ง คัตเตอร์ สอง กรรไกร สาม กาว สี่ โคนไอศครีม ห้า ฐานรองค่ะ กระทงสวยๆแบบนี้มีส่วนประกอบและขั้นตอนในการทำที่ไม่ยากเลยค่ะ และพิเศษตรงที่แบบนี้นะคะ เราจะนำโคนไอศครีมแบบคัพโคนนะคะ มาตกแต่งด้วย ส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีส่วนของฐานชั้นที่หนึ่งค่ะ ดอกไม้จิ๋วและส่วนต่างๆของฐานชั้นที่สองค่ะ และส่วนของดอกกุหลาบในฐานชั้นที่สามค่ะ วิธีการตัดโคนไอศครีมแบบคัพโคนนะคะ เราก็จะตัดในลักษณะเดียวกันกับการตัดที่เป็นลักษณะกรวยค่ะ ก็คือตัดขึ้นมาจากปลายโคนนะคะ ประมาณ หนึ่ง นิ้วถึง สอง นิ้วค่ะ ขั้นตอนและส่วนประกอบในการทำดอกไม้จิ๋วค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมีการเตรียมโคนที่เราจะใช้จำนวนทั้งหมด ห้า อันค่ะ ให้เท่ากับจำนวนกลีบดอกไม้ที่เราจะทำนะคะ จากนั้นเราจะใช้คัตเตอร์นะคะ ตัดจากปลายโคนขึ้นมาประมาณ สอง นิ้วค่ะ ในลักษณะของการเฉียงขึ้น ตัดทั้งหมด ห้า อันเลยนะคะ เราก็จะได้กลีบดอกไม้ทั้งหมด ห้ากลีบแบบนี้ค่ะ อย่าลืมทำเกสรให้เขาด้วยนะคะ วิธีการทำเกสรก็คือเราจะตัดปลายโคนนะคะ ขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการติดกาวค่ะ เราจะติดกาวให้กับกลีบดอกไม้ของเรานะคะ ทั้งหมด ห้ากลีบ โดยติดจากด้านในนะคะ เมื่อติดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบกันค่ะ จับเขาทั้ง ห้ากลีบนะคะ เข้ามาประกอบกันเลย ทริคง่ายๆในการประกอบดอกไม้จิ๋วนะคะ เราจะมีการวางมือในลักษณะงุ้มนะคะ เพื่อป้องกันกลีบดอกของเราขยับเขยื้อนค่ะ แล้วก็ใส่เกสรให้เขานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนและส่วนประกอบในการทำดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบหนึ่งดอกจะใช้กลีบดอกประมาณ สิบถึงสิบสอง กลีบค่ะ ดังนั้นการเตรียมโคนนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด หก โคนในการทำหนึ่งดอกค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือ การนำโคนมาตัดปลายโคนออกในลักษณะตามรูปภาพนี้เลยค่ะ จากนั้นแบ่งโคนออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะคะ แล้วเราก็จะใช้คัตเตอร์ค่ะ ตัดในส่วนของปลายโคนให้มีลักษณะของการมนขึ้นนะคะ คล้ายๆกับกลีบดอกไม้นั่นเองค่ะ เมื่อเราตัดกลีบดอกนะคะ แล้วก็ใบไม้ของดอกกุหลาบเสร็จแล้ว เราก็จะได้ลักษณะตามรูปภาพนี้เลยค่ะ จากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการติดกาวค่ะ โดยสามกลีบแรกนะคะ เราจะติดกาวในลักษณะด้านในหนึ่งฝั่ง แล้วก็ด้านนอกหนึ่งฝั่งค่ะ จากนั้นเราก็จะติดธรรมดาเลย นั่นก็คือติดด้านในแล้วก็ติดขอบทั้งหมดเลยนะคะ กุหลาบหนึ่งดอกจะประกอบไปด้วยกลีบดอกทั้งหมด สิบถึงสิบสอง กลีบนะคะ ติดกลีบดอกให้เขาแล้ว อย่าลืมติดใบไม้ให้เขาด้วยนะคะ ขั้นตอนของการประกอบค่ะ เราจะใช้สามดอกแรกนะคะ ที่เราติดกาวด้านในและด้านนอกอย่างละฝั่งนะคะ มาประกอบเข้าด้วยกันตามรูปภาพค่ะ จากนั้นเราก็จะหยิบกลีบดอกกุหลาบอื่นๆนะคะ มาทำการสับหว่างค่ะ ตามลักษณะรูปภาพนี้เลยค่ะ ทริคง่ายๆในการติดนะคะ นั่นก็คือเราจะสอดนิ้วชี้ของเราเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปในส่วนกลางของดอกนะคะ เพื่อเป็นการจับ แล้วก็ยึดดอกกุหลาบให้ติดแน่นกับกาวมากขึ้นค่ะ ลักษณะที่ได้ก็จะได้ประมาณรูปภาพนี้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ในการทำดอกกุหลาบนั่นก็คือการติดใบไม้ให้เขาค่ะ หนึ่งดอกนะคะ เราจะใช้ใบไม้ทั้งหมด สี่ถึงห้า ใบนะคะ ติดตามรูปภาพได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ดอกกุหลาบของเราสวยไหมคะ ดูขั้นตอนในการประกอบกันค่ะ เราจะนำชิ้นส่วนของฐานชั้นที่หนึ่งนะคะ มาทากาวแล้วก็แปะลงบนฐานกระดาษที่เราเตรียมไว้ค่ะ ฐานกระดาษของเรานะคะ ก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก นิ้วนะคะ ส่วนของฐานชั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะแปะเข้ามาจากขอบฐานกระดาษนะคะ ให้ห่างประมาณ สอง เซนค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด สิบหกถึงสิบแปด ชิ้นนะคะ จากนั้นเราก็จะยึดระหว่างโคนไอศครีมแล้วก็ฐานกระดาษให้ติดกันนะคะ โดยการทากาวที่โคนแล้วก็แปะลงบนฐานกระดาษค่ะ ลักษณะแบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำในส่วนของฐานชั้นที่สองค่ะ โดยการใช้คัพโคนนะคะ ที่ตัดปลายไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาทากาว แล้วเราก็แปะลงบนฐานกระดาษเลยค่ะ แปะในลักษณะแบบนี้นะคะ ฐานในส่วนนี้นะคะ เราจะใช้คัพโคนนะคะ หก อันค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ เราพักส่วนที่สองไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาทำในฐานของชั้นที่สาม ก็คือการนำดอกกุหลาบที่เราทำไว้นะคะ มาแปะกาวแล้วก็แปะลงบนฐานชั้นบนสุดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตกแต่งในส่วนของฐานชั้นที่สองนะคะ โดยการที่เรานำโคนมงกุฎนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นะคะ มาใส่ลงไปในลักษณะสับหว่างค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำปลายคัพโคนนะคะที่เราตัดออกเมื่อสักครู่นะคะใส่เป็นเกสรให้กับตัวโคนมงกุฎของเรานะคะเขาก็จะมีลักษณะเหมือนดอกไม้อย่างนี้นี่เอง ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการเตรียมดอกไม้จิ๋วค่ะที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะคะเราก็จะเอาดอกไม้จิ๋วนะคะมาใส่ในชิ้นส่วนของคัพโคนที่ว่างๆอยู่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโคนกระทงอีกแบบหนึ่งค่ะ สวยงามมากเลยและก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ